อันนี้ก็จะเป็นในโซนของเมื่อเรา บูชาดอกไม้ธูปเทียนหรือว่า ชุดไหว้นะครับเสร็จแล้วก็มาเขียนชื่อตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดนั่งพักเนาะ นี่ครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับของวัดเขาช่องลมนะครับที่ใครๆก็เดินทางมาขอพรปู่เวสสุวรรณโนหรือว่าท้าวเวสสุวรรณโนที่ทุกท่านรู้จักเป็นเทพแห่งยักษ์นะครับ นี่ครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะ ขอสมหวังเรื่องอะไรก็ขอลองมาขอพรดูนะครับมีคนถูกหวย30 ล้านมาละนะครับก็ ถ้าเกิดว่า เดินทางมาแถวนี้ก็อยากให้ทุกท่านมานะครับสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเองเนาะ โอเคนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ วัตถุมงคลนะครับ
ทำบุญลงศพไร้ญาติได้นะ
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสะเดาะเคราะห์นะครับราศี12ราศีนะครับใครเกิดราศีไหนก็สะเดาะเคราะห์ราศีนั้นนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ชวดจนถึงกุลนะครับก็12ราศีเลย นะครับ ข้างในก็จะเป็นในส่วนของ หลวงพ่อโสธรนะครับแล้วก็พระศิวลีนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ อีกที่หนึ่งนะครับของวัดแห่งนี้นะครับให้ประชาชนได้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาขอพรนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปถวายโลงศพกันนะครับ
โยมจะผูกแขนป่ะไม่ต้องผูกได้ สี่วารุโตวินังยาตุนะเกตัสเตสามทังสวิตโตสเวสุวิโลโตสัพพโตสังสัมปชาวิโตสัมมาสังระวังโตติติ เฮงเฮงปังตังก็เต็มปากเดินทางก็ปลอดภัยสุขภาพก็แข็งแรงนะโยมนะ รีบๆไปหนึ่งใบนะโยมนะ ตังเตโตตังตังเตตัง เฮงปังตังเต็มปากเดินทางก็ปลอดภัยสุขภาพก็แข็งแรงนะโยมนะ
โอเคนะครับ ถัดมาจากจุดที่เราไปเจิมหน้าผากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของ
ภิกขุสังโฆ
ใครที่อยากจะ ถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์นะครับ
อิมานิ
ตรงนี้ก็
สังฆทานานิ
จะมีให้เช่านะครับ หรือว่าให้บูชานะครับ
สะปะริวารานิ
แล้วก็ไปทำพิธีนะครับ สะเดาะเคราะห์ตรงนู้นนะครับ
ปฏิคันหาตุ
อันนี้ก็จะเป็นโซน
อัมหากัง
อานิสงส์ทำบุญถวายที่ดินนะครับ แล้วก็สะเดาะเคราะห์ตรงทางนู้นนะครับ
ทีฆรตัง อายะ
ส่วนทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นในส่วนจุดไฟนะครับสำหรับใครนะครับที่ จุดข้างนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการนำ ธูปนะครับ ที่เราได้จากชุดไหว้นะครับ มาทำการจุดนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าเลขที่ได้นั้นเป็นเลขอะไร ได้เลขอะไร ไหน นี่ไง ตัวเดียวกันกับที่จับได้เลยนะ นี่ครับสำหรับ เลขธูปที่เราจุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ในการเล่นหวยรัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับ เมื่อกี้นะครับ เราก็ได้ไปให้พระอาจารย์เจิมหน้าผากเสริมบุญแล้วนะครับ ก็บอกได้เลยว่าตรงนี้นะครับ มีหลากหลายสถานที่นะครับ ให้เรากราบเคารพบูชา นะ อันนี้ก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับ หรือว่าโบสถ์นะ นี่ครับ นะครับ นี่คือห้องน้ำนะครับของ สำหรับผู้ชายนะครับ ผู้หญิงผมเข้าไม่ได้นะครับ มันเป็น ฝั่งผู้หญิงนะครับ ผู้ชายเข้าไม่ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ครับ มีฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงนะครับ นี่บอกเลยว่ากว้างแล้วก็สะอาดด้วยนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำที่วัดนะครับเนี่ย สวยมากครับ เป็นลายหินอ่อนทั้งหมดเลย ทั้งหมดจะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 8 9 ห้องนะ สำหรับในเรื่องของบรรยากาศนะครับในการ กราบไหว้ขอพรนะครับ องค์ปู่เวสสุวรรณโนนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าหลวงปู่ทองหลนนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดเขาช่องลมนะครับ ด้านล่างนะครับ ทีนี้นะครับบรรยากาศข้างล่างก็จะเป็นอย่างที่ผมพาทุกท่านมาดูนะครับและตอนนี้นะครับเราก็ยังมีบรรยากาศด้านบนของ เขาช่องลมแห่งนี้นะครับ ให้ได้รับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระวิหารนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แล้วก็วิวธรรมชาติอย่างสวยงามนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ เรื่องของการกราบไหว้ขอพรปู่ทองหลนนะครับ ที่เป็น ปู่เวสสุวรรณโนนะครับ แต่ว่ามีชื่อของท่านว่าเรียกว่าปู่ทองหลนนะครับ แต่ทีนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศนะครับ ทางขึ้นแล้วก็ด้านบนของวัดเขาช่องลมว่ามีอะไรให้เราดูบ้างนะครับไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาถึงด้านบนของวัดเขาช่องลมกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาดูบรรยากาศในภาพรวมนะครับ ว่าตรงนี้มีอะไรให้เราดูบ้าง แล้วก็มีอะไรสวยๆงามๆบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของขึ้นมาก็จะเป็นในจุดของลานจอดรถนะครับ ตรงนี้จะเป็นของหลวงพ่อทันใจนะครับ ก็จะมีกราบไหว้อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของพระอุปคุตนะครับ ที่อยู่บน แท่นหินนะครับ หรือว่าอยู่บนกองหินนั่นเองเดี๋ยวเข้าไหว้ข้างในกันก่อนนะครับไป โอเคนะครับถัดจากลานจอดรถมานิดนึงนะครับ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นในส่วนของ ศาลานะครับ ให้เราได้กราบไหว้พระพุทธรูปองค์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของหลวงพ่อทันใจนะครับ แล้วก็พระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ ที่อยู่ณวัดแห่งนี้นะครับ พร้อมกับ บรรยากาศในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีนะครับ การทำบุญนะครับ แล้วก็กราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองเนาะ นี่มีคล้องให้เรารูปอีกแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากตรงที่เรา บูชาพระพุทธรูปนะครับ หรือว่าจุด ที่เป็นอาคารนะครับ ก็ ด้านหลังนะครับ ถัดมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ พระ อะไรเนี่ย ครับ ก็จะเป็น กุฏิพระด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ นี่ อันนี้ก็แดดค่อนข้างร้อนนะครับถ้าเกิดว่า ใครจะมา สักการะบูชานะครับ ที่ตรงนี้ ก็ ต้องพกร่มมาด้วยนะครับเพราะว่าแดดร้อนมาก นะ นี่ครับ อันนี้เป็นเจดีย์ สวยงาม แล้วก็จะมีองค์พระศิวลีนะครับ มีปู่ฤาษีที่ท่านบอกว่ามาพร้อมกับวัดแห่งนี้เลยนะครับตั้งแต่ที่แรก นะครับแล้วก็มีพระธาตุเจดีย์ศรีจอมไตรนะครับ นี่ก็เป็น คำไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีจอมไตรนะครับ แล้วก็จะมีคล้องให้เรารูปอีกแล้ว เดี๋ยวเรามากราบไหว้ขอพรกันนะครับ โอเคครับหลังจากที่เรามากราบไหว้ขอพร เจดีย์หรือพระธาตุเจดีย์ศรีจอมไตรนะครับซึ่งเป็นเจดีย์ที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขานะครับอยู่ที่วัด ช่องลมแห่งนี้นะครับก็จะมีองค์ พ่อปู่นะครับหรือว่าปู่เวสสุวรรณโนของเรานะครับที่ท่านประดิษฐานอยู่ด้านบนนะครับพร้อมกับมีองค์พระพุทธรูปนะครับศรีจอมไตรนะครับก็คือนั่งประดิษฐานอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคำไหว้ขอพรกลับนะครับถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมนะครับได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มานะครับก็สามารถสวดนะครับขอพรนะครับ ตามบทสวดนี้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปกราบไหว้องค์ศิวลีแล้วก็ เขาเรียกว่า ปู่ฤาษีนะครับที่มาพร้อมกับ วัดแห่งนี้นะครับไป ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของปู่ฤาษีนะครับที่เท่ากันมาก็คือบอกว่าองค์ปู่ฤาษีนะครับนารอดองค์นี้นะครับก็คือเป็นปู่ฤาษีที่มาพร้อมกับวัดแห่งนี้นะครับ นี่ครับ
ย้ายผ้าตกนะ
7 7 9โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ 7997 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ พระสรรเพชญนะครับ หรือ องค์พระพุทธรูปปาง นาคปรกนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่ก้อนหิน นะครับ หรือว่าชื่อเต็มของท่านก็คือพระสรรเพชญ จักรพรรดิ สุวรรณบรรพต นะครับบริลักษ์ <laughs> หรือหลวงพ่อทองสำเร็จนะครับ เป็นองค์พระพุทธรูปปาง นาคปรกนะครับที่ประดิษฐานอยู่บนก้อนหินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณบริเวณ ด้านบนเขา ช่องลมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่เขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ครับ สามารถถ่ายรูปนะครับเก็บเป็นที่ระลึกนะครับว่าเราได้มาณวัดแห่งนี้แล้วนะครับนี่ ตรงนี้ นะครับ ก็จะมีทั้งเลือกสวนไร่นานะครับเป็นป่านะครับต้นมะพร้าวต้นปาล์มนะครับแล้วก็วิวภูเขานะครับสลับกันกับ ท้องฟ้าแล้วก็มีถนนนะครับเส้นที่เรา วิ่งเข้ามานะนี่ไหม นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ด้านบนนะครับเขาแห่งนี้เนาะ มาแล้วต้องไปให้สุด อันนี้ค้ำยัน ไม้ค้ำยัน ไป เอาขึ้นไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมขึ้นมา ข้างบนนี้นะครับก็จะเห็นวิวนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยที่เขาบอกว่าเป็น จุดชมวิวนะครับก็คือ ฝั่งนี้ก็ของชลบุรีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปปางนาคปกนะ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศในภาพรวมของวัดเขาช่องลมนะครับ ใน part ที่2นะครับ ก็คือ part ที่อยู่บนเขาช่องลมนั่นเองนะครับ ซึ่งขึ้นมานะครับก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลากหลายนะครับ ให้เราได้กราบไหว้บูชา แล้วก็มีเจดีย์นะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศ วิวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่อยู่จุดสูงสุดนะครับ บนหอคอยก็จะมีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งนะครับ ให้ทุกท่านได้ขึ้นมากราบสักการะบูชานะครับ แล้วก็ฝั่งที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ วิวที่อยู่ด้านบนของหอคอยนั่นเองนะครับ ก็เป็นจุดสุดท้ายของวัดแห่งนี้นะครับ ก็คือจุดสูงสุดนั่นเองนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆนะครับศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็วัดแห่งนี้ก็เป็นวัดอีกที่หนึ่งที่หลาย ๆ ท่านนะครับนิยมมานะครับ แล้วก็มากราบไหว้ขอพรนะครับ องค์ปู่เวสสุวรรณโนที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านบนของวัดเขาช่องลมแห่งนี้นะครับ EP นี้ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ EP หน้านะครับ ผมกับน้องแพทจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนนะครับ บรรยากาศในภาพรวมจะเป็นยังไงนะครับ จะสวยงามขนาดไหน ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ผมกับน้องแพทนะครับ เราสองคนก็ขอพาทุกท่านมาเที่ยวไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพบกันใหม่ EP หน้านะครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิจนันทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.